สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Niddeiyw Ford นะคะ วันนี้นี่จะพาทุกคนมารับชมรถแต่งหล่อๆเท่ๆนะคะ คันข้างหลังนี้จะเป็นตัว Next Gen Ranger Sport สี่คูณสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นสีพิเศษจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท นั่นก็คือสีส้มนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger Sport คันข้างหลังของนี้ลูกค้าแต่งแบบจัดเต็มมากเลยนะคะ แต่งมาในชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Kit นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำ ซึ่งได้ทำการตกแต่งหน้าใหม่นะคะ ซึ่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเราลูกค้าอย่าเอ่อสกู๊ปตรงนี้นะคะ ตีโป่งขึ้นมานะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้จะทำกับสีเทาด้านแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็ จะทำเป็นรูระบายอากาศช่องลมได้ดีมากเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ซึ่งกระจังหน้าคุณลูกค้าไม่อยากได้เป็น Ford แต่อยากได้เป็นม้ามัสแตงสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีส้ม สาม จุดนะคะ ซึ่งทำให้รถดูเด่นมองเห็นแต่ไกลคือหล่อมากๆนะคะ กันชนด้านหน้าทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ เหมือนครีบฉลามแบบนี้เลยนะคะ ค่ะในส่วนไฟนะคะก็จะเป็นไฟของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล อี ดี แบบนี้ บอกเลยไฟตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกแก้วแบบนี้ คุณลูกค้าเลือกได้นะ อยากได้สีไหนนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าจะหล่อขนาดไหน ซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อที่มากับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้นะคะ สีทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัว ตรงแก้มนะคะ จะตีโป่งออกมาแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีช่องระบายความร้อนได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นช่องระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะอ่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ค่ะล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะออฟโรด สี่สิบสี่ นะคะ ขนาดยาง สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็เป็นยางของ Toyota นะคะ ส่วนปีกนกปรับองศานะคะ ก็จะเป็นของค่าย Profender สีแดงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพนะคะ ที่เป็นของ Profender สามารถปรับความ นุ่มได้ถึง แปด ระดับนะคะ บันไดด้านข้างก็เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ คุณลูกค้าอยากได้เป็นค่ายของ Hamer อันนี้สีดำเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของฟิล์มสามารถเลือกขนาดฟิล์มได้นะคะ ว่าคุณลูกค้าอยากจะใส่ขนาดใดไหน สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ แค่แจ้งมาว่าอยากได้แบบไหนนะคะ และพิเศษไฮไลท์นะคะ คุณลูกค้าติดอันนี้เพิ่มเติมนะคะ Roller List ไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดปิดด้วยรีโมทแล้วก็ทั้งใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดด้วยโทรศัพท์ได้ ไฟท้ายนี่เลยไฮไลท์เด่นๆเลยนะคะสำหรับไฟท้ายนี้คุณลูกค้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย มาพร้อมกับนี่ค่ะ กันชนท้าย Hamer นะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนอันเดิมออกนะคะ ใส่เพิ่มเติมในชุดห่วงนะคะ ห่วงเดิมมันเล็กไปคุณลูกค้าไม่ชอบ อันนี้ใส่เป็นห่วงของ Hamer ใหญ่แบบนี้ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับปากนกแก้วตัวนี้เลยนะคะ จุดเซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนกันชนท้ายก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ กล้องนะคะก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ฝากระโปรงท้ายคือทำใหม่เลย มีสปอยเลอร์นะคะทำดีไซน์ออกมาใหม่นะคะสำหรับคันนี้ จะเห็นว่ามันนูนออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นการเปรียบเทียบจากทรงเดิมนะคะ ลูกค้าไม่อยากใส่เป็น Ford แล้ว อันนี้อยากใส่แบบเอ่อแต่งแบบ clean clean ค่ะ แล้วก็โลโก้ Ford ลูกค้าไม่เอานะคะ เลือกโลโก้มาเอง อันนี้ดีไซน์ออกมา โดยเฉพาะคันนี้เลยนะคะ หล่อเท่มากๆเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่จะนำเสนอนั่นก็คือท่อคู่นะคะอันนี้คุณลูกค้าใส่เป็นของค่าย เจ ที ซี นะคะ แล้วก็สลักเป็นชื่อของตัวเองนัดนนท์นะคะ หล่อมากๆ อยากได้แบบไหนนี่จัดให้นะคะ ขอแค่คุณลูกค้าบอกนิดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะให้ดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อมีคุณลูกค้าใส่เป็นกันกระแทกของ Hamer ด้วยนะคะ ด้านล่างทำให้สมรรถนะรถนะคะ ขับแล้วนุ่ม อันนี้จะใส่เป็นกันแท้งของ Hamer เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Next Gen Ranger Sport สี่คูณสี่ คันนี้นะคะ เป็นแนวทางในการตกแต่งนะคะ คุณลูกค้าอยากแต่งแบบนี้แค่บอกนิดนะคะ นิดพร้อมจัดโปรโมชั่นดีๆ ให้คุณลูกค้าแน่นอน แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาสำหรับลูกค้าที่อยากจะแต่งรถนะคะ ครั้งนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะ ว่านี้จะเอารุ่นไหนมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชม วันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปส่งมอบรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย